เมื่อผู้คนได้ยินชื่อหน่วยเนวี่ซีพวกเขามักจะนึกถึงนักรบที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกผู้ที่ปฏิบัติการอย่างเงียบเชียบ ภายใต้ความมืดและทำภารกิจที่พวกเราส่วนใหญ่ได้เห็นแค่ในภาพยนตร์ แต่เบื้องหลังชื่อเสียงในตำนานนั้นมีสิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คืออาวุธที่พวกเขาเลือกถือเข้าสู่สนามรบ ปืนทุกกระบอกที่เนวี่เซียใช้ไม่ใช่แค่โลหะชิ้นหนึ่ง แต่มันคือเครื่องมือที่ถูกเลือกทดสอบและไว้วางใจสำหรับภารกิจที่อันตรายที่สุดบนโลก ลองจินตนาการดูว่าคุณต้องการอาวุธที่สามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบในทะเลทรายใต้น้ำ ในสภาพอากาศหนาวจัดหรือในป่าลึกไม่มีพื้นที่สำหรับความผิดพลาดเลยนั่นคือเหตุผลที่ปืนที่เนวี่เซียใช้ไม่ธรรมดา มันคือผลลัพธ์ของหลายทศวรรษแห่งนวัตกรรม การทดสอบอย่างเข้มงวด และประสบการณ์การรบจริง วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งลงไปรีวิวอย่างละเอียดเกี่ยวกับอาวุธเหล่านี้เครื่องมือที่นักรบระดับแนวหน้าของอเมริกาต้องพึ่งพา และเชื่อผมเถอะว่าคุณจะอยากดูจนจบเพื่อเข้าใจอย่างแท้จริงว่าอะไรที่ทำให้พวกมันทรงพลัง และไม่เหมือนใครมาเริ่มกันที่หนึ่งในปืนไรเฟิลที่โด่งดังที่สุดในสงครามสมัยใหม่ MCM1 Carbine หากคุณเคยเห็นภาพซีลในการปฏิบัติการโอกาสสูงมากที่คุณจะเห็นปืนนี้สะพายอยู่ที่อก MCM1 มีน้ำหนักเบาคล่องตัวและแม่นยำร้ายกาจมันยิงกระสุนขนาด 5 56 คูณ 45 มิลลิเมตรในท่อที่ให้ทั้งความเร็วและความรุนแรงสิ่งที่ทำให้ปืนไรเฟิลนี้พิเศษคือความสามารถในการปรับแต่งสำหรับทุกภารกิจ เซียสสามารถติดตั้งท่อเก็บเสียงกล้องเล็งเครื่องยิงลูกระเบิดและเลเซอร์ชี้เป้าได้ตามสภาพแวดล้อม พานท้ายที่ยืดหดได้ทำให้ใช้งานง่ายในพื้นที่แคบขณะเดียวกันระยะยิงก็ยังแม่นยำในพื้นที่เปิด ความน่าเชื่อถือของ MCM1 ในสภาพแวดล้อมสุดขั้วคือเหตุผลที่มันยังคงเป็นหนึ่งในอาวุธที่ซีลเชื่อถือมากที่สุดไปต่อกันที่อาวุธที่ทรงพลังยิ่งกว่าเดอะแมฟเฟรัสเขาปืนนี้ถูกออกแบบโดยได้รับข้อมูลจากหน่วยรบพิเศษโดยตรง และผลลัพธ์ก็บ่งบอกได้ชัดเขามี 2 รุ่นหลักคือ SCAR-L และ SCAR-S SCAR-L ใช้กระสุน 5 56 นิวตันคอเช่นเดียวกับแปมสีในขณะที่ SCAR ใช้กระสุน 7.62 นิวตันฮอที่หนักกว่าให้พลังหยุดยั้งและระยะยิงที่ไกลกว่า เนวี่เซียมักใช้ SCAR เมื่อภารกิจต้องการการยิงไกลและอานุภาพที่มากขึ้น โดยเฉพาะในพื้นที่อย่างอัฟกานิสถานที่การปะทะระยะไกลเกิดขึ้นบ่อย การออกแบบแบบโมดูลาของ SCAR ทำให้สามารถปรับเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็ว เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของภารกิจจอ และความทนทานในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกอันดับต้นต่อ แน่นอนว่าปืนไรเฟิลไม่ใช่อาวุธเพียงอย่างเดียวที่เซียพึ่งพาปืนพกก็มีความสำคัญมากสำหรับการต่อสู้ระยะประชิด และเป็นอาวุธสำรองหนึ่งในปืนพกที่มีชื่อเสียงที่สุดที่เกี่ยวข้องกับ Navy SEALs คือ SIG Sauer P226 มานานหลายปีที่ปืนพกขนาด 9 มิลลิเมตร กระบอกนี้เป็นอาวุธประจำกายมาตรฐานของซีลเพราะความน่าเชื่อถือสูงความแม่นยำ และความสามารถในการทนต่อสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย การทำงานที่ลื่นไหล และแมกกาซีนความจุสูงทำให้มันกลายเป็นที่ชื่นชอบอย่างไรก็ตามไม่นานมานี้ซีสได้เปลี่ยนมาใช้ 99 ปืนกล็อกมีขนาดเล็กกว่าเบากว่า และเชื่อถือได้สูงสุดมันอาจไม่ได้มีชื่อเสียงหรูหราเท่า P226 226 แต่ความเรียบง่ายการดูแลรักษาง่าย และการรองรับกระสุนที่หลากหลายทำให้มันกลายเป็นปืนพกที่เหมาะสมที่สุดของซีลยุคใหม่เมื่อภารกิจต้องการความเงียบเนวี่ซีลเลือกใช้อาวุธเฉพาะทางเฮคอร์ออนคอแถม P7 คือหนึ่งในนั้น ปืนกลขนาดเล็กกระทัดรัดนี้มีน้ำหนักเบาแต่ยิงกระสุนพิเศษขนาด 4 6คูณ30 มิลลิเมตร ที่ออกแบบมาเพื่อเจาะเกราะสำหรับภารกิจที่ต้องการอาวุธเล็ก พอที่จะพกซ่อนได้แต่ยังทรงพลังพอที่จะจัดการกับศัตรูที่ติดเกราะ MP7 คือทางเลือกที่ใช่มันมักถูกใช้คู่กับท่อเก็บเสียงเพื่อลดเสียงทำให้เซียสามารถปฏิบัติการอย่างลับ ต่อขณะโจมตีเป้าหมายระยะประชิดขนาดและพลังของมันทำให้เหมาะสำหรับการช่วยเหลือตัวประกัน การบุกยึดเรือและการปฏิบัติการในพื้นที่แคบพูดถึงความอเนกประสงค์ AK416 คืออีกหนึ่งไรเฟิลที่ซีลซักมันดูคล้าย MCM1 แต่ระบบแก๊สพิษตันทำให้มันเชื่อถือได้มากกว่าในสภาพที่โหดเช่น ทะเลทรายหรือพื้นที่ชื้น หลายคนมองว่า AK416 คือก้าวที่เหนือกว่าด้านความน่าเชื่อถือ และมันก็มีชื่อเสียงว่าแทบไม่เคยขัดข้องแม้ในภารกิจที่เลวร้าย ปืนนี้ได้รับความนิยมอย่างมากจนมีอิทธิพลต่อการออกแบบปืนสมัยใหม่ทั่วโลกสำหรับ ซีล AK416 ให้ความแม่นยำ ระยะยิงและความน่าเชื่อถือในระดับที่สมบูรณ์แบบอีกหนึ่งอาวุธหนักในคลังของ CS คือ MK48 มาวิน การปืนนี้ถูกใช้เมื่อจำเป็นต้องมีการยิงกดดันอย่างรุนแรงมันใช้กระสุน 7 62 นิวตันเท่าที่สร้างพลังทำลายล้างมหาศาลในการยิงต่อเนื่องช่วย ให้ทีมสามารถกดดันศัตรูและเคลื่อนที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มันหนักกว่าปืนไรเฟิลทั่วไป แต่สำหรับภารกิจที่ต้องการอานุภาพไม่มีอะไรเทียบได้เสียชื่นชม MK48 เพราะมันรวมพลังการยิงแบบปืนกลเต็มรูปแบบเข้ากับความสามารถในการพกพาที่ดีกว่าแบบใหญ่ ต่อและเมื่ออยู่ในมือของผู้เชี่ยวชาญมันคือกระดูกสันหลังของพลังยิงระดับทีม และแน่นอนว่าการพูดถึงอาวุธของซีจะขาดปืนซุ่มยิงไม่ได้ความแม่นยำคือหัวใจของการปฏิบัติการพิเศษ และพลซุ่มยิงของซีสถือว่าดีที่สุดในโลก หนึ่งในไรเฟิลที่พวกเขาโปรดปรานคือ MK13 Sniper หรือที่ใช้กระสุน 300 วัตต์เทสเทแมกนัมซึ่งให้ความแม่นยำสูงในระยะไกลเหมาะสำหรับการจัดการเป้าหมายสำคัญหรือสนับสนุนทีมอีกหนึ่งตัวโปรดคือ Barrett 50 แคลอรี่แอเบสแนคแลฟหรือที่รู้จักกันในชื่อ 82 ต่อ M107 อาวุธขนาดยักษ์นี้ออกแบบมาสำหรับการยิงระยะไกลมาก และสามารถทำลายยานพาหนะหรืออุปกรณ์ได้ เมื่อเซียสต้องการควบคุมสมรภูมิอย่างสมบูรณ์บริคือคำตอบปืนลูกซองก็มีที่ยืนในชุดอาวุธของเซียสเช่นกันเบนแนลแยบ4ซูเปอร์90 คือปืนลูกซองที่ใช้ต่อสู้ โดยตรงมันเป็นแบบกึ่งอัตโนมัติเชื่อถือได้ และสามารถยิงกระสุนได้หลายชนิดทั้งลูกปรายและลูกโดดในการต่อสู้ระยะประชิด โดยเฉพาะการบุกขึ้นเรือหรือเข้ายึดอาคารเบนแนลแยบ4ถือว่าไร้คู่แข่งมันทรงพลังยิงได้เร็ว และแข็งแกร่งพอที่จะรับมือกับสภาพโหดร้ายที่เซียสเจอเป็นประจำอีกหนึ่งอาวุธ พิเศษที่บางครั้งซีสใช้คือ MP23 SOCOM Pistol ปืนพกขนาด 45 กระบอกนี้ถูกออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับหน่วยรบพิเศษมันใหญ่กว่าปืนพกทั่วไป แต่ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้คู่กับท่อเก็บเสียงทำให้มันเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับภารกิจลับแม้มันจะไม่ได้ถูกใช้แพร่หลายเท่ากว่า 19 ในปัจจุบัน แต่มันยังคงเป็นอาวุธในตำนานของ Navy SEALs สิ่งสำคัญที่ควรเข้าใจเกี่ยวกับอาวุธของ SEALs ก็คือไม่มีอาวุธใดที่ใช้ได้กับทุกสถานการณ์ทุกภารกิจแตกต่างกันและ SEALs เลือกปืนตามสภาพแวดล้อมและวัตถุประสงค์ การบุกในเมืองต้องการอาวุธที่เบากระทัดรัด และติดท่อเก็บเสียงในขณะที่การรบในทะเลทรายต้องการปืนไรเฟิลหนัก และการสนับสนุนจากพลซุ่มยิง ความสามารถในการปรับตัวของ SEALs คือสิ่งที่ทำให้พวกเขามีประสิทธิภาพ และการเลือกอาวุธก็สะท้อนถึงความยืดหยุ่นนี้อีกสิ่งที่น่าสนใจคือกระบวนการทดสอบที่เข้มงวดก่อนเลือกอาวุธ SEALs ฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องโดยจำลองสถานการณ์จริงถ้าอาวุธล้มเหลว มันจะถูกตัดทิ้งทันทีมีเพียงอาวุธที่สามารถทนต่อทราย น้ำเค็มโคลนและความหนาวสุดขั้วเท่านั้น ที่จะผ่านเกณฑ์ได้นี่คือเหตุผลที่อาวุธในรายการนี้มีชื่อเสียงระดับตำนาน มันไม่ได้เก่งแค่บนกระดาษ แต่มันพิสูจน์ตัวเองแล้วในสนามรบจริง ควรพูดถึงบทบาทของท่อเก็บเสียงในปฏิบัติการของ SEALs ด้วยเกือบทุกปืนสามารถติดตั้งได้สำหรับ SEALs ความเงียบมักหมายถึงความอยู่รอดความสามารถในการกำจัดเป้าหมาย โดยไม่เปิดเผยตำแหน่งคือสิ่งสำคัญในภารกิจลับ ท่อเก็บเสียงยังช่วย ลดแรงถีบทำให้ควบคุมความแม่นยำได้ดียิ่งขึ้น ระหว่างการยิงต่อเนื่อง อุปกรณ์เล็กๆนี้ทำให้อาวุธที่น่ากลัวอยู่แล้ว มีประสิทธิภาพมากขึ้นเมื่อคุณมองอาวุธเหล่านี้ทั้งหมดรวมกัน คุณจะเห็นรูปแบบที่ชัดเจน Navy SEALs ไม่ได้เลือกอาวุธเพียงเพื่ออานุภาพแต่เลือกปืนที่สมดุลระหว่างความน่าเชื่อถือ ความยืดหยุ่นและประสิทธิภาพ M4M1 ให้พวกเขามีไรเฟิลคู่ใจที่ไว้วางใจเดสคาเรียมอบอำนาจการยิงที่หนักกว่าในระยะไกล MP7 และ MP5 เหมาะที่สุดสำหรับการลอบเร้นระยะประชิด H416 เพิ่มความน่าเชื่อถือที่ไร้ข้อกังขา MK48 ปล่อยพลังยิงกดดันมหาศาลและปืนซุ่มยิงตั้งแต่ MK13 ไปจนถึง Barrett 50 แคลอรี่ทำให้ไม่มีเป้าหมายไหนที่ไกลเกินเอื้อมอาวุธเหล่านี้ไม่ใช่แค่เครื่องมือ แต่มันคือเส้นชีวิตสำหรับ SEALs กระสุนทุกนัดมีค่า และอาวุธทุกกระบอกต้องทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบตั้งแต่ครั้งแรก ทุกครั้งมันไม่ใช่เรื่องของความสวยงาม แต่มันคือเรื่องของการเอาชีวิตรอด และความสำเร็จของภารกิจจอ ปืนทุกกระบอกเล่าเรื่องราวของการฝึกฝนนับ ไม่ถ้วนการทดสอบไม่รู้จบ และการรบจริงที่ดำเนินไปอย่างเงียบงันทั่วโลกดังนั้น ครั้งต่อไปที่คุณได้ยินเกี่ยวกับภารกิจของ Navy SEALs จงจำไว้ว่าความสำเร็จของนักรบเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากความกล้าหาญความแข็งแกร่งและการฝึกฝนเพียงอย่างเดียว แต่มันยังขึ้นอยู่กับอาวุธที่น่าทึ่งที่พวกเขาใช้เบาเมื่อจำเป็น หนักแน่นเมื่อจำเป็นและเชื่อถือได้เสมอภายใต้ไฟสงครามปืนเหล่านี้สะท้อนถึงขีดสุดของเทคโนโลยีอาวุธ และบทเรียนที่ได้จากการรบหลายทศวรรษ และเมื่ออยู่ในมือของนักรบที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกมันกลายเป็นเครื่องมือแห่งความแม่นยำและพลังที่ไม่มีใครเทียบได้ และนี่คือการรีวิวอย่างละเอียดเกี่ยวกับอาวุธที่นักรบชั้นนำของอเมริกาไว้วางใจ มันไม่ใช่แค่ปืน แต่มันคือส่วนหนึ่งของชีวิตพวกเขาถูกเลือกอย่างระมัดระวังสำหรับทุกสถานการณ์ ทุกสภาพแวดล้อมและทุกภารกิจ และด้วยความคิดนี้ผมจะขอทิ้งท้ายด้วยคำเหล่านี้